จูจ้ว สวัสดีค่ะ หนูเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวซอฟปอมค่ะ คลิปนี้หนูจะมาแนะนำตัว ตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้รู้จักกับพี่ๆทุกคนค่ะ หนูชื่อ nani nani แม่บอกว่าชื่อนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าอะไรค่ะ ถามว่าทำไมแม่ถึงตั้งชื่อนี้หม่าม้าบอกว่าตอนหม่าม้าเจอหนูครั้งแรกแล้วหม่าม้าอุทานว่า
何？
ค่ะหม่าม้าก็เลยตั้งชื่อนี้ให้ แถมชื่อแอบคล้องจองกับพี่ๆด้วยล่ะค่ะ
何？
สมัยนี้เนี่ยจะเพศไหนก็ไม่สำคัญ เพราะทุกคนเท่าเทียมค่ะ หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
何？
ตอนนี้หนูอายุน่าจะ3 เดือนแล้วล่ะค่ะ หนูก็ไม่มั่นใจเรื่องอายุเท่าไหร่ เพราะสำหรับผู้หญิงแล้วตัวเลขเนี่ยมันไม่สำคัญค่ะ
何？
โอ้ มาม่ารับหนูมาเลี้ยงค่ะ ครั้งแรกที่เจอกันเนี่ย ตอนนั้นน่ะหนูหลงทาง มาม่าไปเจอหนูอยู่ในกองใส่กระจกเข้า หาแม่แมวแถวนั้นก็ไม่เจอ ถามใครๆก็ไม่มีใครรู้ว่าหนูมาจากไหน ตั้งแต่นั้นมา มาม่าซอฟก็เลยพาหนูมาอยู่ด้วยค่ะ หนูไม่ต้องคอยหนีหาที่หลบซ่อนแล้วแหละ ดีจัง หนูคิดว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ค่ะ
何？
หน่านี้ดีใจมากๆเลยที่ได้มารู้จักกับพี่ๆทุกคนค่ะ อยากขอโอกาสฝากหนูหน่านี้ไว้ในสี่ห้องดวงใจของพี่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย